สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATIVAT ครับ พบกับผมแบงค์อีกเช่นเคยนะครับผม ต่อเนื่องจาก อี พี ที่สามนะครับที่เราเกริ่นไว้ท้ายคลิปว่า ใน อี พี ที่สี่นี้นะเราจะมาพูดถึงเรื่องของ HIP เจ็ดสิบ นะครับหรือว่า Helium Improvement Proposal ที่ เจ็ดสิบ ที่ออกด้วย Core Dev นั่นเองนะว่าจะย้ายนะครับผมจาก Helium ที่เราจะตั้งใจที่จะสร้าง chain ของตัวเองเนี่ยไปอยู่กับ chain Solana นะครับผมโอ้โหเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ทำให้เสียงแตกเยอะมากใน community ของ Helium ทั่วโลกเนาะก็เลยทำให้วันนี้นะราคาของ Helium นะครับวันนี้วันที่ สี่ กันยายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาของ Helium นะครับร่วงลงไปแตะอยู่ที่ สี่ ดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งน้อยมากแล้วก็แบบไม่มีวี่แววที่จะกระเตื้องขึ้นมาเลยนะมัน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 น่าจะลงไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้ไหมนะทุกคนก็ต้องเฝ้ารอเนาะเพราะว่าในช่วงนี้นะครับยังอยู่ในช่วงที่จะรอทำการ voting อยู่นะแต่ผมว่า อ่าก็น่าจะผ่านแน่นอนเพราะมันเป็นของ Core Dev ที่เอ่อโพสต์ออกมาครับเสนอออกมาแล้วก็ Core Dev ก็คือถือเหรียญเยอะที่สุดในในใน Helium แล้วใน Nova Lab แล้วครับเออผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะพลิกโผไปมากนะก็น่าจะเป็น โอเคแหละที่จะไป Solana เนาะซึ่งทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างขั้นเยอะเลยนะครับผมเรื่องการไม่ต้องไปเปิดนะตอนนี้นี่คือ bleeding free flow bleeding overload มากเลยตอนนี้ก็คือกลายเป็นแบบว่าแดงทั้งกระดานนะครับมีอยู่ตัวเดียวนะตอนนี้ติดลบแบบถ้าดูแบบย้อนหลังอ่าหนึ่งอาทิตย์นี่คือลบไป สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคนอืมก็ดูดีๆนะสำหรับใครที่มีเหรียญเยอะหรือว่าเข้ามาเก็งกำไรเนาะแต่ว่านักขุดก็ฟังไปก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม อ่ะโอเคใน HIP เจ็ดสิบ นะครับผมผมเอาข่าวมาจาก medium dot com นะครับเป็นบล็อกของ Helium Foundation เองนะ Helium Core Team propose to migrate to Solana นะครับผมก็คือ อ่า Dev เขาอยากจะย้ายไปอยู่กับ Solana นั่นแหละคือตอนแรกเนี่ยก็อย่างที่บอกนะใน อี พี สองนะครับถ้าใครได้ติดตามช่องของ ATIVAT มาเนี่ยใน อี พี สองเนี่ยเรามีการอธิบายเรื่องของเอ่อเรื่องของบล็อกเชนของ Helium เนาะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถมี chain ที่แข็งแกร่งช่างสร้าง chain ได้แล้วก็มี DApp ที่รันอยู่บนบล็อกเชนของตัวเองนะครับผมเขาก็อยากที่จะเสนอที่จะย้ายไป Solana ไหมนะครับผมก็ถ้าในวิดีโอนี้นะผมจะเอาความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปแทรกด้วยเนาะถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับผมอืม เราอ่านไปด้วยนะอ่าน Medium ไปด้วยแล้วก็ใส่ความเห็นไปด้วยเนาะใน HIP เจ็ดสิบ นะครับใจความหลักๆก็คืออยากจะ move นะครับ Proof of Coverage เนี่ยไปใช้ Oracle ของอ่าทาง Solana นะซึ่ง Solana เนี่ย Oracle ของเขาเขาตามที่ผมดูใน Ecosystem นะครับก็จะมีของ Band Protocol ที่เป็นของคนไทยเนาะแล้วก็มีของ Chainlink นะครับเจ้าใหญ่เลย แล้วก็มี Gravity นะแล้วก็มีอ่าแล้วก็มี Oracle ของตัวเองด้วย ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้ Oracle แบบไหนนะในการที่ทำให้เป็น Oracle ของของเขาเนาะด้วย chain ของ Solana เองนะครับเป็น Proof of History ใช้ การ stamp เวลานะครับผม time stamp ในการเป็น algorithm consensus ของเขานะครับก็เรียกว่า Proof of History ร่วมกับ Proof of Stake นะครับใช้สอง algorithm เลยนะครับใน chain ของเขาก็ถ้ามองในมองในมุมมุมที่มันเป็นมุมดีแล้วกันเนาะถ้าถ้าแบงค์มองในมุมดีเนี่ยมันก็คือ โอเคตอนนี้ IoT อ่ะมันเริ่มกระจายขึ้นมาแบบเยอะมากแล้วคือ Hotspot เราจะล้านตัวแล้วครับทั่วโลกตอนนี้คนที่ขุด Helium มันมีแบบเป็นล้านตัวแล้วแล้วก็ Hotspot อ่ะมันก็ไม่ได้ทำยากอะไรมันคือ IoT เขาก็เอาบอร์ด Raspberry Pi หรืออะไรต่างๆเนี่ยมา generate มาซื้อ LoRaWAN ใส่เข้าไปคือมันเป็นเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วแล้วก็เราแค่จะหยิบใช้คลื่น เก้าสองสาม หรือว่าคลื่นของประชาชนเนี่ย ให้มันครอบคลุมทั่วประเทศเท่านั้นเองเนาะมันก็เลยทำให้เกิดการ ดี ไอ วาย ทำให้เกิดการใช้การผลิตนะครับ IoT แล้วก็เครื่อง Hotspot เนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วตอนนี้คือราคาของ Hotspot เนี่ยมันก็ถูกลงถูกลงเรื่อยๆนะครับ Hotspot Helium ตอนนี้หาง่ายมากๆแล้วนะครับผมอ่ะพอเอ่อเครือข่ายมันครอบคลุมเยอะมากครับ IoT ก็จะต้องพัฒนาคือเฟสต่อไปอ่ะจากตอนที่เราอยู่นะตอนนี้มันเป็นปลายๆของช่วง Build Network ใช่ไหมครับแล้วก็ต่อไปจะต้องเป็น Use Network แล้วถ้าอย่างนั้นนะคือทีม Dev อาจจะทำงานไม่ทันเพราะว่าจะต้องไปโฟกัสในส่วนของ IoT ด้วยคือ chain หลักก็จะต้องทำนะแล้วก็ต้องไปทำ IoT อีกผมคิดว่าเขาน่าจะคิดว่ามัน ยังไงอะคืองานมันล้นอะมันทำงาน double สองอันอะแล้วก็ทุกอย่างมันจะต้องมา run อยู่บน chain Helium ซึ่งมันยังไม่พร้อมสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยอยากจะตัดปัญหาตรงนี้ไปย้ายทุกอย่างไปอยู่กับ Oracle ของเอ่อ Solana หมดนั่นก็หมายความว่าย้ายทุกอย่างไปใช้ Ecosystem นะครับระบบนิเวศของ Solana ทั้งหมดแล้วก็มาโฟกัสเฉพาะในส่วนของ IoT ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งมันเหมือนแบบ มันมันจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วไฟลนก้นมากๆแล้วนะเพราะว่า Hotspot มันเกิดขึ้นเยอะมากใช่ไหมครับเออเขาก็อยากจะให้ IoT มันเกิดนั่นแหละครับเพราะว่าอ่าถ้าถ้าถ้าติดตาม Helium มาตั้งแต่แรกเนาะคือ Helium เนี่ยโครงการ Helium Foundation เนี่ยคือเขาอะต้องการที่จะ นำเทคโนโลยี LoRaWAN นะครับผม Long Range Wireless Network เนี่ยให้มันเกิดการใช้งานให้มันเกิด use case ขึ้นจริงๆในโลกใบนี้เนาะ ตั้งแต่ก่อนที่จะมี Ethereum ก่อนที่จะมี Blockchain ด้วยซ้ำนะครับก็ ตอนนี้คือฝันเป็นจริงแล้วแต่ว่าทำงานไม่ทันไงครับผมก็เลยคิดว่าโอเคเออก็คือสละแผนของการสร้างเมืองของตัวเองนะก็ไปอยู่เมืองเดียวกับ Solana แล้วก็สร้างนะครับผม IoT ของตัวเองเนี่ยให้มันเกิดขึ้นจริงจังนะครับผมอ่ะทีเนี้ยพอย้ายไปอยู่กับ Solana เนี่ย Solana เราก็จะย้ายไปอยู่ใน layer หนึ่งของ Solana ซึ่ง layer หนึ่ง Solana นั้นน่ะ เป็นคือคือถ้า Solana นะถ้าผมเปิดในส่วนของ ตรงนี้ให้ดู ในของ Solana เนี่ยแค่ layer หนึ่งของเขาก็มีการ scaling ที่สูงมากๆนะรองรับ transaction รองรับธุรกรรมเนี่ยได้สูงสุดถึง หกหมื่นห้าพัน เลยนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่โชว์ในปัจจุบันนะในบัตรนาวเนาะแล้วก็ transaction นี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ค่าแก๊สอ่ะมันถูกมากนะครับของ Solana เนาะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า ดอลลาร์เท่านั้นเอง แล้วก็มี validator node อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะถ้ามาเทียบกับ chain Helium เนี่ย Helium อ่ะมี validator node นะครับตอนนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย เกือบ สี่พัน ก็เยอะนะ แต่ว่าก็ยังรองรับได้ไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถจัดการในเรื่องของ scooping หรือการตรวจสอบเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นประสิทธิภาพมากพอนะ ผมมองว่าอย่างนั้น แล้วก็การทำงานของ chain ของ Helium เองก็ช้านะ หลังๆมาเนี่ยเหมือนช้ามากเวลาโอนเหรียญเข้า Exchange เนาะก็น่าจะเห็นกันนะ DApp หนึ่งเดียวของ Helium ก็คือ Helium Wallet นั่นแหละ แล้ววันนั้นก็คือเพื่อนๆในกลุ่ม Helium ก็คือโอนเหรียญช้า โอนเหรียญได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ หลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่ะการที่จะย้ายไปอยู่กับ Solana เขาก็คงคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่มันไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรแล้วกับการมาทำ chain ของตัวเองใหม่เนาะอืม การย้ายในครั้งนี้เนี่ยก็จะย้ายไปหมดเลยนะ ทั้ง transaction ของ Proof of Coverage นะครับ Proof of Coverage Challenger Challengee นะครับอ่า ทาน Data Transfer นะครับผมก็จะย้ายไปสู่ในใน Solana หมดเลยนะครับผมอืมก็เนี่ยครับ ถ้าดูตามอ่ะอันนี้คือ อันนี้คือดูก็ครอบคลุมหมดเลยนะ ถ้าในวันนี้เนี่ยเราเป็น Helium Blockchain เนี่ยนะครับผมปัจจุบันเนี่ย Helium Blockchain เนี่ยจะ อ่ามี Proof of Coverage on chain ของตัวเองนะ ต่อไปก็จะเป็นของ on Oracle ของ Solana นะครับผมถ้าถ้าอ่า HIP เจ็ดสิบ นี้ผ่านเนาะแล้วก็ hnt Transaction and Settlement นะครับ ตอนแรกก็คือ on อยู่ chain ของตัวเองนั่นแหละ ก็มันช้าแล้วก็มันหลุดบ่อย ก็จะไป on อยู่บน settlement ของ Solana Data Transfer อีกก็จะไป on Oracle ของอ่า Solana หมดเลย ก็คือไปใช้ Solana หมดเลยครับ ยกเว้น LoRaWAN Router อันเนี้ยก็มันยังเป็นมันเป็น device เนาะ มันก็จะทำงานของมันอยู่นะ ขุดก็ยังขุดได้อยู่นะครับผม อ่า ทีนี้จะเกิด อะไรขึ้นนะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราย้ายไปที่ Solana แล้วนะ อันนี้เรายังมองอยู่ในมุมดีอยู่นะ ในมุมดีอยู่ ถ้าในมุมดีในโลกสวยเนี่ย คือแบงค์มองว่า Solana เองนะครับผม Solana เองเนี่ยมีข้อดีก็คือมีการ รองรับ transaction หรือว่ามีการ scalability เนี่ยสูงมากๆนะครับ แล้วก็ ถือเป็น decentralized ไหม อันนี้คือเรื่อง decentralized เนี่ยไม่ไม่การันตีนะครับผม แล้วก็เรื่องของ security นะครับ security ไหม อันนี้ก็คือตามที่เราได้เห็น Solana เกิดมาบนโลกนี้นะ บล็อกเชน Solana ที่เกิดมาบนโลกนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันโดนแฮ็กบ่อย มันล่มบ่อย มัน สะดุดบ่อยอะครับอืมแต่ว่าคนใช้งานเขาอะก็เยอะนะครับผมชุดงานเขามันก็เยอะและทีนี้เนี่ยในตัวของค่า fee ในการทำธุรกรรมเนี่ยมันน้อยมากนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า นี่มันน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นค่า fee ที่แบบ stable ด้วยไม่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยด้วยนะครับผมอ่าของเขาเนี่ยก็จะเน้น low cost อ่า forever แล้วก็ fast forever นะทั้งเร็วแล้วก็ถูกเร็วถูกสเกลได้เยอะนะครับผมอืมแต่โดนแฮกบ่อยไงอ่านะครับผมอันนี้ก็คือส่วนที่เราไม่ชอบถามว่าเคยใช้อ่า ecosystem ของ Solana ไหมคือผมค่อนข้างที่จะเลือกอ่า chain มากๆนะในการที่จะทำ DeFi ต่างๆเนี่ยคือ Solana คือผมเข้าไปทดลองใช้งานเนาะก็ปกติครับเร็วปกติเร็วแบบลวกๆอ่ะอืมแต่ว่า ในความรู้สึกเราเราเรายังไม่ได้ happy กับ Solana มากนะคือเรา happy กับ Algorand มากกว่าถ้าเทียบกันแล้วเนาะในเรื่องของค่า fee ความเร็วอะไรต่างๆแล้วเนี่ยคือเราชอบ Algorand มากกว่าคือทำไมไม่ไป Algorand เออก็ทำไมถึงไป Solana เนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคำตอบนะในใจอยู่ว่าเออทำไมถึงไป Solana เนาะอ่าแล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงนะของ Solana ในตอนเนี้ยที่เราดูตามเว็บหรือว่าการโฆษณาอะไรต่างๆของเขาเนี่ยตอนเนี้ยมี Solana Mobile Solana Mobile นี่ครับผมนี่ตามนี้เลย Solana Mobile ก็ใช้ ระบบปฏิบัติการน่ะเป็น เอส ดี เค ของ Android นะใช้ Android นั่นแหละ นี่ครับสเปคเขาคร่าวๆที่จะเปิดตัวเนาะตอนนี้มีให้จองแล้วนะมี Pre-order แล้วนะครับผมก็จะเป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะ แรม สิบสอง ROM ห้าร้อยสิบสองโหเยอะมาก สเปคสูงมากแล้วหน้าจอ โอ แอล อี ดี หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อืมเป็นมือถือที่ดีมากเป็นมือถือที่สเปคแรงมากคือต้องบอกก่อนว่า Solana ทีมงานพัฒนาของเขาอ่ะมาจาก Qualcomm จะเป็นส่วนใหญ่ Qualcomm นะครับแล้วก็มาจาก Intel นะคือสายเกมสายอ่า คือสาย tech ทั้งหมดเลยอ่ะทั้งทั้งแก๊งเลยนะอ่าอ่าคนที่พัฒนานะครับในส่วนของ Solana นะครับคือ Solana Foundation เนี่ยก็คือคนที่อยู่ในคนที่ทำงานใน Qualcomm มาก่อนทำงานใน Dropbox มาก่อนนะนั่นก็คือคุณอ่าอนาโตลีนะครับโยโกเวนโกนะครับผมก็ เคยทำงานร่วมกับ Qualcomm มาก่อนนะในฐานะเป็น Senior Staff Engineer Manager ด้วยนะแล้วก็เคยดำรงตำแหน่งนะเป็น Software Engineer ของ Dropbox ด้วยก็คือมาสาย tech ทั้งหมดเลยครับสาย ซี พี ยู สาย gaming เขาก็เลยทำทำเกมทำอะไรใช่ไหมครับอืมก็เยอะแยะเลยนะอ่าแล้วก็ Exchange ที่ร่วมลงทุนกับ Solana นะเจ้าใหญ่ๆเลยนะก็คือ Sam Bankman-Fried นะครับผมซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง เอฟ ที เอ็กซ์ ใช่ไหมครับเป็น Exchange เอฟ ที เอ็กซ์ เนาะเออนั่นแหละคืออ่า Ecosystem ของเขาอ่ะเกิดเร็วมากถือว่าโตเร็วมากๆเลยครับของ Solana ผมเคยซื้อเหรียญเขาตอนที่มันแบบหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับแล้วทีเนี้ยปลายปีที่แล้วอ่ะมันพุ่งขึ้นมาแบบเป็นเป็นหลักพันอ่ะเป็นเป็นพันกว่า สองพัน อย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันโตขึ้นมากเลยจากตอนเนี้ย ranking ของเขาอยู่ประมาณอันที่อันดับที่หกอันดับที่เจ็ดของ Coin Market Cap ด้วยนะซึ่งก็เติบโตรวดเร็วนะครับมี Ecosystem ที่ ที่ใช้งานแบบทั่วถึงนะ ก็คือเขาไม่ได้เป็น ecosystem ที่เจ๋งมาก แต่เขาเข้าถึงผู้คนได้เยอะมาก มันหมายความว่าคือ Solana เขาให้ chain ของเขาอะเข้ามา adopt ใช้กับผู้ใช้หรือว่าคนในโลกอะมากที่สุดเลยเนาะผมว่านะ อย่างคนไทยเองเนี่ย อย่างที่เราเคยเจอกันนั่นก็คือ STEPN ใช่ไหมครับที่วิ่งกันเนาะเกม STEPN เนาะแล้วก็ ที่เราเฝ้ารอกันอยู่นั่นก็คือ Star Atlas ที่เขาเคลมว่าจะมีภาพที่สวยงามมาก ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ได้เล่นกันหรือยังนะ แต่ว่า เราไม่ได้สายเกมไง เราไม่รู้เราว่าเออแต่ว่าดูจากกราฟิกแล้วก็คือมันก็สวยมาก แต่ในส่วนตัวเองใช้อะไรใช้ Raydium นะเป็น DeFi แพลตฟอร์ม DeFi อันแรกเลยแหละที่เปิดตัวขึ้นมากับ Solana นะตอนนั้นเราก็เลยลองเข้าไปใช้นิดนึงนะสำหรับ อ่า Raydium ซึ่งตอนนี้ก็ฟาร์มอยู่นะ อืม ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะเคยโดนแฮ็กหลายรอบแต่เงินเราก็ก็ยังไม่หายแหละ แต่ว่าถ้าถามว่าชอบไหมก็ชอบ Algorand มากกว่า <laughs> อยู่ดี เออ เออ นั่นแหละทำไมต้องทำไมต้อง Solana ใช่ไหมฮะแล้วก็มีเอ่อแพลตฟอร์มในเรื่องของ Music นะ Decentralized Music เนี่ยก็จะมี Audius เนี่ย อันนี้ก็คือ อ่าเป็นเกี่ยวกับ เพลงเนาะลิขสิทธิ์เพลงอะไรต่างๆอีกหน่อยนะครับผมก็จะไม่ต้องไปแบบมีปัญหาเรื่องของค่ายเพลงละนะครับผมอ่าแล้วก็มีอะไรอีกที่เราใช้กันอ่ะ คือเราใช้เยอะมากนะ ถ้าจะว่าไปแล้วใน Ecosystem ของ Solana Brave Browser อืมก็คือ Ecosystem ของ Solana เหมือนกัน ซึ่งนี่ก็ใช้อยู่ Brave Browser เพราะมันได้เหรียญแบตด้วย ดูโฆษณาไปด้วยได้เหรียญแบตด้วย แล้วก็อ่าใช้โปรแล้วก็ใช้ Tor Protocol ได้ด้วยใช่ไหมครับ เออ ก็ดู privacy ดีนะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับ Ecosystem ของ Solana ก็ถือว่าทีม Dev ของ Helium อ่ะ อ่าคือผมมองนะเขาพยายามที่จะหา เขาเรียกว่าหา ทางลัดอยู่เสมอนะที่จะทำให้ chain ตัวเองอ่ะทำงานได้ดีแล้วก็เกิดขึ้นได้เร็วเนาะเออ นะเขาก็โอเคแหละ ถ้ามาอยู่กับ Solana ผมมองว่าอย่างน้อยก็ได้ใช้ Ecosystem ของเขาที่มีอยู่แล้ว อย่างเต็มที่ขนาดนี้แล้วก็เข้าถึงคนได้เยอะมากมีการรับใช้ไปแล้ว อย่างเยอะมากเนี่ย ผมว่าก็เจ๋งอยู่ อย่างมือถือเนี่ย มือถือ Saga Phone อะไรของเขาอะครับ Solana Saga Phone อะไรของเขาเนี่ย ก็คือถ้าเขาออกมือถือมาแล้ว แล้วคือตอนนี้สหรัฐอะมี ห้าจี ของ Helium แล้วไง มีการรับใช้แล้วใน ห้าจี ของ Helium ใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดการใช้มือถือในโลกของ Decentralized ใช่ไหมมาจาก Solana บน chain Solana โดยที่จ่ายเป็น Helium หรือ ดี ซี หรือ Stablecoin อะไรต่างๆ ในอนาคตก็ได้ ผ่านกระเป๋าตังค์ที่อยู่ในมือถือของ Saga Phone อาจจะใช้ Helium ในการจ่ายก็ได้ หรือ ดี ซี ของ Helium ในการจ่ายก็ได้ เออ มันก็จะง่ายมากขึ้น มันก็จะ adopt ใช้ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น อืม ทั้งในส่วนของฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมมองว่าถ้ามันไปด้วยกันทั้งสอง แล้วมันรุ่งมันคือรุ่งแบบรุ่งมูลพุ่งมากๆแต่ถ้ามันกอดคอกันลงก็คือมึงลงแบบจบ จบไปเลยก็คือไม่ได้เกิดอีกแล้วแน่นอนอะไรเงี้ยคือแค่ขนาด ออก ฮิปนะครับ Helium Improvement Proposal ที่เจ็ดสิบออกมาเนี่ยก็เสียงแตกออกเป็นสองฝั่งสองฝ่ายแล้วนะว่าเอ้ยทำไมออก ฮิปมาแบบนี้แล้วคือทำไมต้อง Solana หรอเพราะ Solana ก็คืออ่าเจ๊งบ่อยมากอะไรเงี้ยสะดุดสะดุดบ่อยมากอะไรเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเราตามข่าวเราก็รู้ดีว่า Solana อ่ามันสะดุดบ่อยโดนแฮ็กบ่อยเนาะอืม เราจะโดนแฮ็กตรง Oracle หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเออนะครับผมก็น่าคิดเนาะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าพอ ฮิป เจ็ดสิบ มันถูก approve แล้วนะครับผมคะแนนส่วนของ validator ก็คือ validator มันไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหมครับมันไปใช้ของอ่า Solana หมดเลยเนี่ย validator ของ Helium เนี่ยก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นคะแนน หกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ validator เนี่ยก็จะกลายเป็นของนักขุดนะครับก็คือของพวกเราที่มี hotspot อยู่นั่นแหละเออก็จะกลับมาเป็นของเรานะแต่ว่าราคามันไหลลงไปแล้วไง <laughs> ทุกคนถ้าจะขุดหรือว่าจะเริ่มขุดก็คือดูดีๆอีกทีแล้วครับผมเออก็ลองคิดดูดีๆอีกทีหนึ่งหรือว่าอาจจะรอให้มันผ่านพ้นการ voting นี้ไปก่อนก็ได้เนาะซึ่งเขาจะโหวตกันวันที่สิบสองจนถึงที่สิบแปดเดือนกันยานะครับผมแล้วก็เอ่อผมบอกเลยว่าอ่าถ้าผ่านผ่านผ่านแน่ๆนะครับผมผ่านแน่ๆถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแต่ถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่น่าสำคัญเดี๋ยวผมจะออกวิดีโออีกอีกอันหนึ่งเนาะหรือว่าอาจจะมีไลฟ์สดเนาะถ้ามีไลฟ์สดเข้ามาดูกันด้วยนะครับอาจจะแบบเอ่อพูดคุยกันนะครับผมหาทางนะครับหรือว่ามาเม้าท์มอยกันนะในเรื่องของแบบเอ้ย Helium จะไป Solana อะไรแบบเนี้ยนะเดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์สดเนาะอ่ะโอเคก็ถ้ามองในมุมดีมันก็ดีแหละคือมันลดพลังงานได้ไปเยอะเลย dev ลดพลังงานไปเยอะมากนะครับผมไม่ต้องไปสร้าง chain ของตัวเองแล้วก็มี ecosystem เตรียมพร้อมรอไว้อยู่แล้วแค่ทำ IoT ของตัวเองที่ตอนเนี้ยก็ตอนเนี้ยมันต้องพัฒนาให้ได้แล้วอะเพราะว่ามันเสียดายของอะ hotspot มันเยอะมากแล้วแล้วก็ IoT มันก็ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งถ้าถ้าเรามองในมุมแบบ dark dark หน่อยเนาะก็คือทำไมถึงจะไป Solana ใช่ไหมผมมองว่า Sam Bankman-Fried อะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยคือเป็นส่วนหนึ่งเลยนะส่วนใหญ่เลยอะที่ลงทุนเป็นเอ่อ Venture Capital รายใหญ่เลยนะที่ให้เงินสนับสนุน Helium เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานะประมาณกุมภากลางๆเดือนกุมภาครับก็ สนับสนุนนะก็คือ ก็คือลงทุนกับ Helium เนี่ยถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยซึ่งอ่ะอันนี้แหละก็คือมันมันมันคิดไปจากเนี้ยไม่ได้แล้วเพราะว่าลงทุนเยอะมากจากเพราะแล้วก็ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็คือลงทุนกับ Solana ด้วยเหมือนกันเนาะก็คือเป็น Big Capital มามากมาก Big Venture Capital มากๆเฮ้ยมันเหมือนกับการแบบ Take over หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นิดๆ dark dark นะ dark dark นะอ่ะก็มันอดสงสัยไม่ได้เนาะที่แบบเอ้ยทำไมถึงไป Solana ทำไมไปรวมอยู่กับตรงนู้นกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นแนวคิดแนวคิดหนึ่งนะเออก็ถึงยังไงก็แล้วแต่แหละผมว่าเขาคงไม่ทิ้ง IoT หรือว่าไม่ทิ้ง core value ของเขาเดิมที่อยากจะปลุกปั้น IoT ปลุกปั้นคลื่นของ LoRaWAN ให้มันกลับมาใช้งานได้ เพียงแค่เปลี่ยน chain เฉยๆ เพื่อให้การทำงานมัน smooth ขึ้น มันไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนแล้วก็มาพัฒนา IoT อ่า device ที่เราใช้ขุดอยู่มันก็ยังขุดได้อยู่ต่อไป ผมคิดว่า Helium มันยังคงไม่ตาย แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนมือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนิดหน่อยแค่นั้นเองเนาะแล้วก็ น่าจะกลับมาขึ้นมาได้นะเพราะว่าอย่างที่เรารู้อะครับมันไม่ใช่มีแค่ Helium อย่างเดียวนะที่เป็น ในลักษณะของ IoT แบบเนี้ยครับมันยังมีคู่แข่งอีกเยอะเลยอะที่พร้อมที่จะก้าวกระโดดเข้ามาทำนะอย่างเช่นอ่า ไอ โอ ดี เอ นะครับที่กำลังซุ่มทำ chain อยู่ตอนนี้นะอ่าแล้วก็มี ไอ โอ ที เอ็กซ์ ใช่ไหมครับแล้วก็มีอะไรอีก เอ็ม เอ็กซ์ ซี ที่เป็นเครื่องขุดราคาแพงๆนะครับตอนนี้เขาก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นมาแข่งขันกับ Helium ได้แล้วนะอ่าใครใครที่มีข่าวอยู่ตามข่าวอยู่บอกได้เนาะว่าไปถึงไหนแล้วนะสำหรับ เอ็ม เอ็กซ์ ซี เนาะแล้วก็มีตัวอะไรอีกอ่ะ ที่เป็น IoT ก็อย่างเช่นที่ออกมาล่าสุดเลยอ่ะ Noodle นะครับผม เอ็น โอ แอล ดี อ่ะที่โหลดแอปมาแล้วก็ใช้เครือข่ายเป็นสัญญาณบลูทูธใช่ไหมครับในการสร้างเครือข่ายประชาชนอะไรเงี้ยผมก็ยังอันนี้ผมยังมองภาพไม่เห็นว่ามันจะไปใช้งานจริงๆได้ยังไงแต่อาจจะเป็นในระดับเริ่มต้นอยู่เหรียญก็เริ่ม list แล้วเนาะสำหรับ Noodle นะครับผมก็ลองดูนะครับแล้วก็ลองติดตามดูนะครับสำหรับใครที่จะวาง hotspot หรืออะไรยังไงก็ศึกษาให้ละเอียดอีกทีหนึ่งในช่วงนี้นะครับผมผมไม่ได้เป็นผู้แนะนำการลงทุนในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกระโจนเข้าไปในตอนนี้นะครับผมรอดูทีท่ารอดูให้มันสักปลายปลายเดือนนี้ก่อนรอ voting มันเสร็จก่อนนะครับผมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับไม่แน่นะไม่ไม่ใช่ไม่แน่หรอกเร็วๆนี้แหละผมคิดว่าเราก็อาจจะมีฟาร์มนะที่เป็นฟาร์มใน Solana แล้วก็มีการฟาร์มเหรียญ Helium Solana เอามาใช้เอามาฟาร์มร่วมกันเลยประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะเห็นภาพแบบนั้นไม่งั้นคือเหรียญถูกเทแน่นอนนะครับผมอ่ะก็ลองดูครับ สำหรับบ้านใหม่ของเราผมคิดว่าไปแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆคิดยังไงนะครับเข้ามาคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนี้ถ้าชอบนะครับผมในเรื่องของ IoT ในเรื่องของ Blockchain นะครับสามารถติดตามแบงค์ได้นะครับกับช่อง ATIVAT อ่ะแล้วก็สำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับ Helium นะผมขอพักก่อนนะเดือนนี้เนาะรอดู voting ให้มันเสร็จก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำโปรเจกต์ใหม่นะเพื่อนๆติดตามด้วยมันจะเป็นโปรเจกต์ที่เอาบอร์ด Raspberry Pi นะครับมาทำเป็น node ในการขุดเหรียญเหรียญหนึ่งนี่ไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ต้องซื้อเครื่องนะครับไม่ต้องไปฝากความหวังกับใครไม่ต้อง ไม่ต้องลงทุนเยอะอะคือลงทุนไม่ถึงหมื่นแน่นอนลงทุนไม่ถึง ห้าพัน ด้วยนะครับผมว่ามันจะเป็นเหรียญอะไรเป็น node อะไรนะเดี๋ยวติดตามช่องของ ATIVAT นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแชร์ข้อมูลความรู้สาระดีๆสำหรับนักขุด Single Board Computer นะครับหรือว่างาน IoT อะไรแบบนี้นะครับ Low Power Machine อะไรประมาณนี้นะก็ฝากติดตามช่องของแบงค์ ATIVAT ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแบงค์ ATIVAT ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ